สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบมาพรคือเก่าครับ ครับคุณตายครับในส่งแสนนัวหัวม่วนครับพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมายามโตงครับ เมื่อเช้าก็มายามแล้วครับ ปรากฏว่า เน่าครับพี่น้อง เมื่อก่อนมาไหนมายามโหลดเปื่อยเบิดเป็นปลาแดกครับ พี่น้องวันนี้มาคำหน่อยนึงครับ ฝนตกลัดทาง ตอนนี้บรรยากาศกับฝนตกลิ้นครับ มาเบิ่งน้ำกันครับ ก็คาดว่าสิพ่อได้กินอยู่ดอกครับเช้าก็เห็นปลาขาวลงหลายอยู่ นะครับสิพ่อได้มกอยู่ดอกนะครับ โอ้แต่หมู่บ้านนี่เสียดายครับ บ่ได้มาเบิ่งเพิ่นครับ ถือปลาซิว ประมาณห้ากิโลครับ นาวเบิร์ดครับได้เฮ็ดปลาแดกครับ เลือกมกได้หน่อยนึงครับโอ้ปลากำลังมั่นพี่น้อง ตอนนี้เขา ท้องแก่แล้วครับพร้อมสิออกห่วงแล้ว บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาพี่น้อง คนก็ยังต้องลิ้นอยู่ครับตอนนี้ครับยังลิ้นอยู่ แต่ก็พอได้อยู่ดอกครับ นะมาติดตามกันพี่น้อง อยู่กลางธงครับตอนนี้โอ้บรรยากาศเคี้ยวกระจีย่ำแรง ติดตามกันยาวๆไปครับ ตรงห้าวกับตรงหน่อยละครับแต่พอได้กินกลุ่มแรงอยู่ครับ พอได้ฝากพี่ตอนน้องอยู่ได้ ฝนตกยาวสามสี่มื้อครับ ช่วงนี้ มาเบิ่งน้ำกันครับ นะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับล้างกระสอบซะก่อน กระสอบเปื้อน นี่อะไรครับ โอ้ปลาเน่าข้างกระสอบกระไรล้างทีมก่อน โอ้อืมกระปู กระปูร้ายครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วครับ พ่อได้มุกครับพ่อได้มุก สดสดมันเป็นเปี้ยนครับ คืออยู่คืออยู่ครับ กลุ่มแรกกลุ่มง่ายอยู่ มาเพิ่มอีกลังหนึ่งครับนี่ โอ้กระปูครับพี่น้อง กระปูหลาย พอได้ปนพอได้ปนกระปูเนี่ย โอ้หลายเติบหลายเติบ ก็ได้มุก น้อยกับมันสมน้อยครับ นะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับเดี๋ยวเท่เบิ่ง ไม่ร้ายปานใดมื้อนี้ โอ้ เอาการครับ พอได้มุกอยู่ครับ ตางามๆ ครับ ในการในการ เดี๋ยวมุกไปตอนฝากฟรีตอนน้องอยู่พี่น้องครับ นะมาเหลือน้ำกันครับอันนี้